เราไปหาที่นั่ง เราตั้งหลักก่อน
ไหนคะ น้องจะขึ้นเครื่องบินเหรอคะ
Okay.
ห้ามร้องไห้ นะลูกนะ เราต้องทำงานกันเป็นทีมไอรี่บอก ทำไมต้องใส่ชุดชั้นหนาขนาดนี้ด้วย หยุดถ่ายได้แล้ว ดึงแมสมามีเบี้ยวหมดเลยลูก ปล่อยให้แม่ให้มามีใส่แมสสิกูจุ๋ย
Ready go yet?
ฉันยังแก้ผ้าอยู่เลยป๋า
จากกระเป๋านี้ ไปตรงกระเป๋านี้ เบบี้ใส่ชุดเหงื่อแตกแล้ว
Okay.
เปลี่ยนแพมเพิร์สก่อนเหรอ
เปลี่ยนได้เลยนะลูกเนาะ
ดูชุดเบบี้ เบบี้เหงื่อแตกแล้ว ร้อนเลย ร้อนเลย
มามี่ยังร้อนเลยดูมามี่ดิมามี่ยัง hot city เลย
<laughs> Ready?
เมย์รับผิดชอบตรงไหนให้เมย์รับผิดชอบอันนั้นโอเค อันนี้เดี๋ยวก็แบบรับผิดชอบเอาน้ำน้องมา
Okay.
อันนี้มีอะไรนมใช่ไหม
มีนมอันนี้ของ
โอเคไป ถ้างั้นอันนี้ถือไว้ใช่ อันนี้พี่มีละใช่
Bye, let's go. Bye bye, ready to go.
ต้องซ้อมกันว่าใครต้องถืออะไรจะได้ไม่ต้องห่วงกัน
ขึ้นรถขึ้นรถ
ไป
โอเค โอเคขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
น้องจะไปไหม ไปเที่ยวไหมคะ ไปเที่ยวไหมคะ ยอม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  ยอมยอมยอม
Okay.
You get through security okay?
โอเค นมพร้อม
Okay.
เราไปหาที่นั่งไอ้ค่อยเอามาซื้อของ เราตั้งหลักก่อน
ตอนนี้ช้าได้แล้ว
Baby.
เดี๋ยวไอจะซื้อขนมเค้กอันนั้นอ่ะ
Yeah, baby.
แม่กลัวไม่น่ารักเอาหมวกมาใส่ให้
เอ๊ะ
ไหนลูกไหนเห็นของเล่นใช่ไหมไหนคะ ไหนคะน้องจะขึ้นเครื่องบินเหรอคะ ห้ามร้องไห้นะลูกนะ รู้ไหม
Okay.
ร้องไห้ไม่ได้นะ
เปลี่ยนหมวกเปลี่ยนหมวก สีขาว
ร้อนจะตายร้อนจะตาย
ใช่ดูดิ <laughs> บี
กลัวหนาวไง มันมีให้น้องเอง รองเท้าไม่ยอมใส่
เหรอ ทำไมอ่ะ
ดีดออก
นี่ออกด้วยเหรอ
หลุดเลย
อืม
โล่งใจไหมลูก ค่อยเอาที่คาดมาใส่
ผ่านที่แยกแล้วที่ยากแล้ว
ผ่านที่ยากละเหลืออีกขั้นตอนเดียวลูก น้องน่าจะสบายละ รองเท้าจะไม่ยอมใส่
Ally, ready?
หูเย็นเลย
First plane trip.
ตัวร้อนแต่หูเย็น
First plane trip. You รู้ไหม
เขารู้ว่าอยู่ตั้งกล้องเห็นไหมเขาเอาหน้าหลบเลย
เออ you รู้ไหม เป็นไงไหม Ready? กำลังขึ้นเครื่อง
เห็นตัวเองไหมเรากำลังวางแผนไว้ว่า คนนี้ถือนม คนนี้ถือของเล่น แล้วเขาไม่ชอบแล้วพี่ไทยไหม
Okay.
กำลังว่าคุณบ๊อบบี้ หยุดถ่ายเขาบอกหยุดถ่าย หยุดถ่ายได้แล้วเขาบอกหยุดถ่ายแล้วดึงแมสมามีเบี้ยวหมดเลยลูกปล่อยให้แม่ให้มามีใส่แมสสิกูจุ๋ย นี่นะน้องนี่ทำงานกันเป็นทีมลูกอ่ะลูกอ่ะของน้องเนี่ย เราต้องทำงานกันเป็นทีม คนนี้หยิบคนนั้นจับ
Okay.
ไอรี่บอก ทำไมต้องใส่ชุดชั้นหนาขนาดนี้ด้วย เป็นครั้งแรกนะลูกเป็นครั้งแรกมามีลองดูก่อนเนาะลองดูก่อนอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามันจะหนาวมันจะร้อนไอรี่ต้องอดทนลูก
Okay.
ร้อนดีกว่าหนาวนะลูกเนาะ ง่วงง่วงแล้วง่วง
Going on the plane.
นี่ข้างหน้าดูดนมรอแล้ว
<coughs>
ข้างหน้ากำลังดูดนมรอ
ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ
Yeah.
เราขอความร่วมมือให้ท่านสวมหน้ากากอนามัย
อ่ะ
นครพนม Airport. In view of the COVID-19 pandemic prevention, we would like to ask for kind cooperation to put on your personal mask at all times. Which is almost throughout the flight. You are not allowed to queue for usage of lavatory. Failure to comply will result in legal action and be punished by law. Thank you.
โอเค Baby have my own เข็มขัดด้วย
Okay.
Sleep, sleep, baby, sleep. Sleepy.
Safety equipment is a serious offense and is against the Thai Air Navigation Act. Thank you for your cooperation.
Bye bye.
Ladies and gentlemen, please check once again on your seat pocket and the overhead compartments for valuable items such as wallet, passport, or electronic devices. Kindly ensure that you have all your belongings with you.
รวมถึงเอกสารการเดินทางในกระเป๋าเก้าอี้ด้านหน้าที่นั่ง และบนที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะของท่าน
แถว1 2และ3ค่ะ
อยากคุย
ผมไปก่อนนะ
อยู่ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวไอรอเอาเอง
Okay.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับแอลลี่ สวัสดีครับลุงตั๊กยัง
เป็นยังไงบ้างครับร้องไหมครับ
Cannot believe no long no foot fat กินนมนอน Cannot believe that. Oh, cannot believe. Oh, first time. รู้ไหมทั้งเขาเรียกอะไรพวก flight attendant พวกแอร์นะ ชมแอลลี่ แอลลี่น่ารัก first time ไม่น่าเชื่อ น้องไม่ร้อง ไม่โวยวาย ไม่อะไร อะไรเลยคิดจะไหม You have fun today? You have fun? สนุกไหมสนุกแอลลี่ชอบไหมสนุกไหม
Not cry.
Not cry.
ยูเล่อันตบมือให้แอลลี่หน่อยเก้
Yeah, hooray!
Not cry. ได้ยังเร
ถึง่บ้านแล้ว hooray ที่สกลนคร
ใช่ อยู่ตรงหน้าบ้านเราพอดีเลยโอ้ไฟคึกคืนเลยลูกดูสิ ว้าว
คริสต์มาส ว้าวเขาตั้งหน้าบ้านเราเลย
เออเจอ
อ๋อ เขาต้อนรับแอลลี่แบบนี้เลยเหรอท่าแรกไอ้เขาจะขับในทะเลเลยใช่ไหม
อ๋อ วันนี้แห่ทางน้ำ เขาบอกแห่ทางน้ำ
อ๋อ
และพรุ่งนี้แห่ดาวรอบหมู่บ้าน ไปนั่งกับน้องสิไปนั่งข้างหลัง
ทีมดูทีม
มาใกล้ๆน้อง
เปลี่ยนมาจากหาง
ให้น้องคลานลูก แม่ขาแม่อยู่นี่มา